ครับนี่คือโครงบิ๊กจิ๋ว88ครับ หลังจากซื้อมาใหม่ครับ ครับพอปัญหาอยู่2อย่างครับ 1คือกำเลี้ยวมันแข็งครับ2คันเร่งมันบ่ค่อยดีครับที่แถมมากับรถ ส่วน กำเลี้ยวแข็งครับผมได้ทดลองแก้ไขแล้วนะครับ นี่คือฝั่งที่ผมแก้ไขนะครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งมันจะอ่อนบ่ใส่นิ้วเดียวครับ นี่ครับ นุ่มขึ้นหลายครับ อันนี้ฝั่งที่ยังเดิมๆอยู่ครับ ฝั่งนี้จะแข็งแรงครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง นี่ครับ ชุดนี้คือชุด เดิมๆโรงงานครับ จะแข็งนะครับ จากเมื่อก่อนที่ผมใส่หางสยามนั้นมันจะหนุ่มแห้ง นี่ฝั่งนี้ผมแก่แล้วครับนี่ หนุ่มคือกันแล้วครับหนุ่มละ หนุ่มคือสยามเลยเดี๋ยวมาเบิ่งว่าผมแก่จังได นี่ครับ ไอ ตัวนี้เขาเรียกตัว V ชุดกำเหลี่ยวของหางบิ๊กจิ๋วนะครับ ผมได้ต่อข้างบนขึ้นมาอีกครับให้เป็นลักษณะคือตัว L ครับ ให้มันเป็นตัว L ให้ตัวนี้มันแรงงาน มันสูงขึ้นมาต่อไปครับ คล้ายๆเวลาเรากึ่งค้อนนะครับ ถ้าเราใส่ไม้กึ่งค้อนยาวๆมันก็ออกแห้งนิดเดียวครับ อันนี้คือกันครับเราต่อขึ้นมาอีก มันก็ใส่แห้งในการบีบนิดเดียวครับ มันก็นุ่มขึ้นครับ เดี๋ยวส่วนคันเร่งครับ นี่ครับคันเร่งที่เพิ่นแถมมา มัน เขาสิเอิ้นมาอย่างไรมันควบคุมความเร็วของรถ ลำบากครับมันบ่ดีว่าต่อไป ผมก็เลยซื้อมาใหม่ครับ นี่ครับ50 บาทครับซื้อมาจาก Shopee ครับ ค้นหาคำว่า คันเร่ง เรือก็ได้ครับคันเร่งรถไถนาเดินตามก็ได้ครับ เป็นวัสดุอย่างดีครับแข็งแรง เดี๋ยวผมจะลองใส่นี่ไว้เบิ่งแล้วบีบให้เบิ่งว่ามันจะดีบ่ นี่ครับแบบดีครับแบบหนุ่มแบบ เสถียรครับ องค์ประกอบของรถครับ3อย่าง คันเร่งเบรก แล้วก็การบังคับเลี้ยวครับ3อย่างนี้ครับ ถ้าเฮาควบคุมมันได้ครับรถคันนี้มันก็อยู่ในกำมือของเฮาครับ นี่ครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนคันเร่งเบิ่งครับ ก็ใส่ประแจเบอร์10ขันออกครับบ่ยากครับ นี่อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะเพราะว่าผมบ่มีคนถ่ายให้ ก็แค่เอาตัวนี้ไปหมุนใส่ฝั่งนั้นแทนครับเอาสายใส่แค่นั้นเองครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับ อันนี้เอิ้นว่า กระเดื่อง เลี้ยวตัว V หางบิ๊กจิ๋วนะครับ กระเดื่องเลี้ยวตัว V หางบิ๊กจิ๋ว มันก็จะมีข้างซ้ายข้างขวาครับอันนี้ข้างซ้ายนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ อันนี้ผมได้มาจาก ตรงนี้ครับผมซื้อมาอันนี้ซื้อมา จาก Lazada ครับ100 กว่าบาทครับประมาณ120ครับ ผมก็ตัดตามเส้นนี้ครับที่ขีดไว้นะครับ ตัดแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ตัวนี้ตัดแล้วมันจะได้2คู่ครับหรือว่า4อันครับ ถ้าเราบ่มีตัวนี้เราก็เอาเหล็กธรรมดาก็ได้ครับมาเจาะรูก็ได้ครับ นี่ครับ เมื่อก่อนอยู่ลักษณะนี้เนาะ นี่ครับตัดออกมาก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมาเชื่อมใส่ตัวนี้นะครับ บากสักเล็กน้อยครับให้มัน โค้งมนเข้ากันพอดีครับ เห็นไหมครับ ใส่2อันครับ นี่ใส่ข้างล่าง ตัวนี้ใส่ข้างบนครับ ครับเดี๋ยวก็จะเชื่อมครับ ตอนเชื่อมนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ บ่มีคนถือโทรศัพท์ให้ครับ ครับตอนนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาจะมาประมาณนี้ครับ จากเมื่อก่อนเห็นเป็นตัว V ครับ เห็นให้เป็นคือตัว L ครับ หลักการมีประมาณนี้ครับ สมมติว่านี่เป็นค้อนไม้ครับเขาจะเกึงไม้ท่อนนี้ครับ แล้วมีไม้สั้นๆมาเกึงสินะครับ เขาออกแห้งเกึงนี่หลายแห้งครับแม่นบ่ครับ ถ้าขณะเดียวกันที่เราเอาไม้ที่มันยาวขึ้นสิครับมาเกึงครับ ออกแห้งนิดเดียวครับ อันนี้คือกันครับ หลักการคล้ายๆกันครับ ครับเรียบร้อยครับเอามาประกอบใส่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ลองกำให้เบิ่งครับ มองนี้ก็ง่ายแล้วครับ ง่ายให้มันตรงกับ ตัวนี้ครับ เวลารถแล่นมันสั่นจังสิบ่ดังเนาะ ง่ายไหม ผมเลือกตัดหม่องนี้นะเพราะว่า เชื่อมน้ำสีมันจังสิบ่ถลอกครับ ถ้าเกิดมาตัดหม่องนี้เด้อเชื่อมแล้วสีมันจะ ถลอก แล้วสติกเกอร์จะไหม้ครับ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันนะครับ นี่ครับกำเบาแล้วครับ ส่วนคันเร่งครับ นี่ครับ ใส่ดีเลยครับตัวนี้ ปรับได้ สบายเลยครับ มองนี้ได้คอยเอาสายเคเบิลไทมามัดครับเอาฟางมัดไปก่อนครับ